อืมเล่นตุ๊กตานี่มันสนุกจริงๆเลยอย่าว่าไหม
ไม่นะฉันเป็นผู้หญิงอ่ะฉันไม่สมควรเล่นของแบบนี้มันไม่เหมาะกับฉันเลยอ่ะนายว่ามามันไม่เหมาะกับฉันจริงๆอ่ะมันต้องเป็นตุ๊กตาผู้หญิงสิ มูน
โอ้ยกำลังนอนหลับสบายเลย
ฉันว่าฉันหิวนะ
มันเรียกฉันทำไมเนี่ย
นายมีอะไรกินไหมอ่ะฉันหิวอ่ะมูน
ฉันจะนอน
ฉันหิวมากเลย
อืมเออเอ้ยเดี๋ยวนั่นเสียงเคาะประตูนี่
ใครอะมูนคุณมีแขกเหรอฉันเพิ่งรู้ว่าคุณ
ฮะใครมาน่ะเปิดประตูสิฉันไม่เปิดเอง
เออ เดี๋ยวนะ
โอ้ย
เฮ้ยพวกเด็กๆมาให้ฉันกินแล้วดีๆอยากกินเด็กเว้ย
กันน่ะ
นี่เด็กๆหนีไปหนีไปเด็กๆเออโอ้ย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 
หลบไปซ่อน
โอ้ยไอ้นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฝางทางฉันต้องตาย
ฉันเข้าไปหลบในกล่องก่อนดิว้าวเว้ยอุ้ยน่ากลัวจริงๆเลย โอ้ยหลบในกล่องเลยเกะกะมาอย่างวะหลบก่อน หลบก่อนเอ้ย
เฮ้ยฉันรู้แกอยู่ในกล่องเอามาให้ดี
โอ้ยมันรู้ได้ยังไงวะเนี่ย ไอ้ฉันรู้สิโอ้ยโอ้ย นี่หนีดีกว่าถีบมันไปซักกระเด็นเลย โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยหนีก่อนนะ
เฮ้ยแกจะหนีไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่า
มูนมูนเข้ามาซ่อนกับพวกเราเร็วเข้า
เด็กๆอย่าออกมานะอย่าเด็กอย่าออกมานะมันไม่รู้ว่าแกอยู่ในนั้นพวกแกอยู่ในนั้นอย่าออกมานะ
อืมมูน
เดี๋ยวฉันจะล่อมันเองฉันจะสู้กับมันเอง
จริงเหรอ
โอ้ย แกเสร็จฉันแน่ไอ้พวกเอ้ย เด็กเด็กเด็ก
เด็กเงียบไว้เด็กเงียบไว้
แกดอกมาเด็กๆอยู่ที่ไหน ฉันเห็นเด็กๆแล้วเดี๋ยวฉันจะตามไปไปแค่นั้นโอ้ย เฮ้ยเด็กๆอย่าหนีไปไหนพวกเด็กๆ
ฉันเหนื่อยแล้วนะมันจะตามเรามาไหมอ่ะนายต้องช่วยฉันนะฉันกลัว
แน่นอนก่อนอื่นเราต้องหาที่ซ่อนไปในห้องเก็บของที่นั่นอาจจะมีอุปกรณ์ที่สามารถสู้กับมันได้นะ
ห้องเก็บของเหรอไปไปงั้นเราไปกันไปสิ
เร็วเข้ามาเร็ว ฮ่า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 เข้ามาแล้ว
เฮ้ย นี่คือห้องเก็บของเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวนะนั่นมัน
ว่าแต่มีอะไรอ่ะ
นาฬิกาเบนเทนนี่นะ
จริงเหรอ
มันไม่แน่มันอาจจะเหมือนในการ์ตูนก็ได้นะ เออลองใส่ดูหลวมๆนิดหน่อยอ้อยเดี๋ยว
โอ้ เฮ้ย มันมีแสงด้วยอ่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้มันสุดยอดมากเลย
เฮ้ย บางทีมันอาจจะใช้งานได้เหมือนในการ์ตูนก็เป็นได้นะ
มันใช่ของจริงเหรอ
อืมลองดูสิ ฮึบโอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉันเนี่ย
แปลงร่างได้ด้วยอ่ะ
แปลงร่างเป็นไฟ ว้า
โอ้นายนี่สุดยอดมากเลย ฉันคิดว่านายคงช่วยฉันได้
โอ้แน่นอนไหนใครบอกว่าในการ์ตูนไม่มีอยู่จริงไง เฮ้ย
โอ้ยอะไรวะตัวอะไรวะเนี่ย
ข้างหลัง
แกเป็นใครเนี่ยโอ้ยทำอะไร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  นี่ นี่เลย เออนี่เนี่ยโอ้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 ยร้อนกระจูร้อนกระจูโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่
โอ้ย
นี่ นี่ นี่แกเป็นตัวอะไรวะอุ้ยใครเอาอะไรเฟี้ยงวะ
ฮะ
อีบ้า
อ่านี่โอ้ยมันหลบหัว
ชนเลย
ฉันช่วย นายต้องปล่อยลูกไฟชุไฟมันสิเนี่ยมีถังน้ำมันเร็วๆปล่อยไฟมาเลย
เออโอเคไฟงั้นเหรอได้เลยฉลาดดีนี่นะเอานี่ไป
โอ้ยยังมึนอยู่เลย
เออ
โอ้ยนี่มันกาเผาใช่เหรอวะเนี่ยโอ้ยร้อนตูดโอ้ยร้อนตูดเหลือเกินโอ้ยโอ้ยร้อนตูดโอ้ยร้อนตูด โอ้ยร้อนไปหมดแล้วไอ้พวกเด็กบ้า ไอ้พวกเด็กบ้าโอ้ย แกล้งร้อนเว้ยพวกเด็กๆเออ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 ไฟทำอะไรก็ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะฉันเหนื่อยเต็มทนแล้วอะทำไงดีละทีเนี้ยเราจะเอายังไง
ฉันไม่รู้เหมือนกันอะแต่ที่รู้คือนาฬิกานี่อาจจะมีวิธีอื่นที่สามารถสู้กับมันได้อะ
โอ๊ย
<laughs> จ้าเอ๋ จ้าเอ๋โอ้โหร้องเป็นเป็ดเลยเว้ย
ประตูไหนก็เจอแต่ข้าวเว้ย
โอ้เจอ
เฮ้ยฉันมีอีกแล้ววางใจเถอะฉันสู้มันได้
<laughs>
นายแน่ใจนะ
แน่
มาสิไอหัวไฟ มาส
หัวไฟเดี๋ยวิดูเดี๋ยวเจอเฮ้ย
เออ
อ่ะ นาฬิกาหมด
อะไรวะ
พลังหมดเออ
ทำไงดีอะ
อะไรวะ
ในการ์ตูนเป๊ะเลยเนี่ย
โอ้
โอ้ดูมันร้องโอ้ยไอเสียงเป็ดเออ ไอเสียง
อย่าเอาแต่ร้องอย่าง
โอ้ยเสียง
จริงเลย
<laughs> เอาหุบปากได้แล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ขย้ำซะดีๆ
หนีก่อนแล้วอ้า
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยขาดขาด
โอ๊ยไม่
โอ้
โอ้ดูมันคานหนีดูมันคานหนีกูละงงกูละงง
เราจะเอายังไงดีฉันกลัวหมดแล้วเฮ้ยนายฉันว่าฉันเจอประตูทางออกนะตรงนั้นน่ะ
แน่ใจนะ
เออลองดูลองดู
งั้นเอ้ย
<laughs> โอ้ยมันหลบ
ไปแล้วเข้า
จนกำแพงแงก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 
เร็วๆสิ
ตีลังกาหล่อเท่น่ะ
แงกแงกมึนเลย
เอาดีอ่ะ
มันหนีออกไปจนได้
เจ๋งมากเลยนะตีลังกาด้วย
โอ้ ฉันแบบกลัวสุดๆเลย
ฉันตามมาแกทุกที่เลยว่าไอ้เด็กบ้าไอ้นั่นแกดีๆเมื่อกี้หัวชนกำแพงมึนไปหมดเลยไอ้เด็กอ้อ
มา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออตาย
โอ้ ตายสักกระจอกเลยไล่ล่าทั้งเรื่อง
โอ้
โดดโดด
เออ
แล้ว
เออ ขัดใจตาย
ติดตามชมคลิปต่อไป